And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ อี พี ที่สองนะครับสำหรับการเปิดการ์ดอันนี้มันบังหน้าผมนิดนึงนะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เพิ่งสังเกตว่ามันบังหน้านิดนึงการ์ดนักเตะ Match Attax นะครับผมครั้งที่แล้ว อี พี ที่แล้วเนี่ยผมเปิดแบบตัว Starter Pack ไปนะครับแล้วก็นี่เป็นผลงานนะฮะผลประกอบการนะครับเดี๋ยวมาสรุปแล้วก็ checklist ให้ดูเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตัวนี้เลยครับเป็นแพ็กเกจนะมันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แพ็กเกจนะครับหรือว่า ยี่สิบสี่ ซองในกล่องนี้นะฮะแล้วซองหนึ่งเนี่ยก็จะมี สิบสอง การ์ดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลุ้นเปิดกันทั้งกล่องนี้เลยนะครับว่าจะได้การ์ด rare หรือเปล่านะครับผมการ์ด rare ที่เราต้องการนะครับจะเป็น die-cut นะครับผมคือรูปร่างการ์ดก็จะตัดแบบรูปทรงนี้นะไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น Black Edge Edition ที่ผมได้เมสซี่ไปแล้วแล้วก็เลวันดอฟสกี้สองคนนะครับแล้วก็จะมีพวกการ์ดลายเซ็นเนี่ยเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับของหายากๆนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะผมอวดตรงนี้นิดนึงฮะสำหรับ อี พี ครั้งก่อนนะ อี พี แรกนะครับที่เปิดไปแล้วผมก็ใส่ซองตัว Starter Pack ที่เขาแถมมาให้ฟรีนะครับผมเดี๋ยวขอเวลา checklist นิดนึงนะครับผมเอามาเช็คชื่อจาก checklist ที่เขามีในคู่มือให้นะครับว่าการ์ดไหนเนี่ยที่เอ่อผมได้ไปแล้วบ้างนะครับผมอาจจะได้ชัวร์ชัวร์นิดนึงนะครับว่าเอออันไหนซ้ำไม่ซ้ำเนาะผมก็จำไม่ค่อยได้ผมจะเช็คเฉพาะตัวที่มันแบบคิดว่า rare ๆนะฮะเอา Legend ก่อนมันจะมีหมายเลขบอกอยู่นะโอเค Legend ผมมีสี่การ์ดนี่นะครับ Legend มันจะมีทั้งหมดเก้าการ์ดนะครับผมอัลบั้มที่เขาให้มามันก็ใส่ได้เก้าช่องพอดีเลยผมก็ใส่เรียงไปแบบนี้เลยนะอันนี้จะเป็น Black Edge Edition นะครับ Black Edge ก็มีเก้าเหมือนกันผมมีแล้วสามนะครับฮาแลนด์ได้แล้วนะครับ Patrick Hero เอ่อถ้าเป็นตัว Standard เนี่ยผมจะเก็บไว้ต่างหากนะการ์ด Standard มันจะไม่ไม่เรืองแสงไม่อะไรเป็นการ์ดธรรมดาการ์ดเกลือ <laughs> อันนั้นเก็บแยกไว้แล้วนะครับผมอันนี้คือรวมมาเฉพาะตัวที่เป็นแบบของ rare นิดนึงนะครับผมอ่ะประมาณนี้ที่ได้ครั้งก่อนนะครับผมมาเปิดลุ้นกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะกล่องหนึ่งกล่องนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซองซองละ สิบสอง การ์ดนะครับใครสนใจก็มีขายที่ร้านหนังสือ Asia Book นะครับ Asia Book ก็มีนะ บี ทู เอส ก็มีนะครับร้านนายอินก็มีหรือว่าจะสั่งออนไลน์ทาง LAZADA SHOPEE ก็ได้หรือทางเว็บไซต์หรือทางเพจโดยตรงก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผมอันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับผมจัดมาเปิดกันดีกว่าแกะเลยวันก่อนผมก็ไปซื้อหนังสือที่ร้านนายอินนะฮะผมเห็นเขาขายตรงเคาน์เตอร์เลยนะครับเนี่ยนี่ฮะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แพ็กเกจนะฮะหรือว่า ยี่สิบสี่ ซองซองละ สิบสอง การ์ดนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดไล่เปิดกันทีละอันนะเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าโอเคซองแรกครับไปเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาการ์ดลายเซ็น die-cut จับดูแบบนี้มี die-cut ปะ <laughs> ดูไม่ออกฉีกไปซองแรกครับโอ้โหสีขาวโพลนมาเลยสีขาวนี่คือ standard นะครับสีขาวนี่คือ standard นะเดี๋ยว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 อุ้ยมีทองทองแวบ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  Standard ครับ standard ก็บางคนก็เก็บนะฮะ เก็บแบบให้ครบชุดนะฮะ standard การ์ดทุกการ์ดมันจะมีหมายเลขการ์ดอยู่ไหมมีมีหมายเลขการ์ดอยู่นะครับ Enforcer นะครับผมคาเซมิโร่สีเงินก็ยังไม่มีจำได้ว่ายังไม่มี เพราะผมเพิ่งมีเพิ่งมีน้อยนะฮะ ผมก็เลยจำได้ไหนมีไม่มีนะครับ ข้างหลังมันจะมีโลโก้บอกด้วยเป็นของนักเตะทีมอะไรแล้วก็ตำแหน่งอะไรนะครับ อ่าแยกไว้ standard แยกไว้กองหนึ่ง standard แยกไว้แยกไว้กองนี้โอเคครับเนย์มาร์ครับสไตเลอร์ชึบเฮ้ยเฮ้ยการ์ดลายเซ็นเหรอโอ้ซองแรกก็ได้เลยว่ะเอ้ยบูโน่อ้าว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 เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งการ์ดลายเซ็นมีกี่คนนี่การ์ดลายเซ็นตรงนี้มี ยี่สิบเจ็ด การ์ดนะครับผมผมได้บูโน่มาแล้วบูโน่เฟรนันเดสอ่าโอเค ได้ใบแรกมาเลยฮะบูโน่เฟรนันเดสครับสวยแจมเดี๋ยวใส่ sleeve นะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งฮะบุสเกตนะครับผมเป็นการ์ดกัปตันหนึ่งสี่หกอ่าไว้ตรงนี้สวยด้วยนะเนี่ยแวบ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 วิบวับแวมวัมโอเคครับมาแยกไว้อันนี้ซองแรกนะครับเนี่ยอ่าไปซองที่สองครับชึบ มีทองอยู่นี่ใช่ไหม <laughs> มีทองไม่เกี่ยว เฮ้ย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 มี die-cut ว่ะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหซองแรกได้ลายเซ็นซองสองได้ die-cut ว่ะ หรือว่าการ์ด rare มันจะอยู่อันแรกๆไม่เกี่ยวกันไหมอ่าอ่าอันนี้ standard ไอตัว base นะครับ base เก็บไว้ base เก็บไว้ดับขาวๆเนี่ยเก็บไว้ นี่อันนี้ก่อน Match Winter นะครับผม มิเชลอันโตนิโอ อันโตนิโอของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นี่สีออกเงินเงินทองทองเก็บไว้ตรงนี้ เออ สวย อันนี้จะเป็น stopper นะดาบิด เด เค อาร์ นะครับปึ๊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 บสวยไหมเอ้ย next gen อีกหนึ่งคนนะครับสตานิซิสโจซิฟสตานิซิสของบาเยิร์นนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บยกขึ้นมาสูงๆแล้วกันตัวนี้ อันนี้แบบโคตร rare ไว้ตรงนี้ดีกว่า อันนี้เก็บไว้ตรงนี้ rare สำหรับผมนะนี่ฮะ นี่ die-cut ครับผมเบลเบเด้โอ้โห แล้วมันหนากว่าเพื่อนด้วยนะ หนากว่าการ์ดอื่นนะครับเนี่ย หนากว่าหนากว่าเฟเดริโกเบลเบเด้ครับผม Pro Elite โอ้โห die-cut die-cut นี่ใบแรกของผมเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็จะบอกรายละเอียดนะครับผมว่าลงไปกี่แมตช์อะไรยังไงนะครับ ที่มาประมาณนี้นะฮะ สวย นี่ได้ โอ้โห ซองแรกได้ลายเซ็น ซองสองได้ die-cut อะไรกันขนาดนั้น เก็บไว้ก่อน อ่า ซองที่ สาม จะมาอีกหรือเปล่าอึ๊บไปเก็บไปเก็บไป ตัว base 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 Enforcer รู้สึก เอ้ย Warrior Warrior นะครับผมลาบ็อกรู้สึกเหมือนจะได้แล้วถ้าจำไม่ผิด อึ๊บ นี่ Enforcer เป็นฟาบินโยนะครับ ตัวต่อไป ฟึบ เป็นลายเซ็นอีกหนึ่งคน มิลานสกินเนียครับ ได้หนึ่งอีกหนึ่งลายเซ็น ชึบอเล็กซานเดอร์อีซัก Heritage Card โอ้โห เฮ้ย มันมี มันมี rare ทุกทุกซองเลยเหรอเนี่ย เปิด สามซองได้ สาม อันนี้เลยฮะ ลายเซ็นสองนะครับผม ลายเซ็นมันมี ยี่สิบเจ็ด ใบนะครับ ได้มา สอง แล้ว โอเคซองที่ สี่ จะซื้อเป็นแยกซองก็ได้นะครับ ในร้านขายพวกร้านนายอินอะไรพวกนี้ร้าน บี ทู เอส แล้วก็ Asia Book นะ ผมเห็นหน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับอันนี้ base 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 สไตเลอร์ครับผมเลรอยซาเน่ซาเน่อ่ะผมจับให้ถือเห็นชัดๆนะครับ Match Winter นะครับผมเป็นโอบามายยังครับ ได้อีกหนึ่งลายเซ็นเฮ้ยมันมีทุกซองเลยเหรอ มีทุกซองเลยเหรอ Man of the Match อีกหนึ่งลายเซ็นนะครับผมเป็นเบลลาม่าของเวสต์แฮมเอออารอนแคสเวลครับโอเค แบบนี้ก็เจ๋งดิแบบนี้ก็มีสิทธิ์ครบไวแต่อย่าซ้ำแล้วกันนะซองที่เท่าไหร่แล้วครับไม่นับแล้ว ไม่นับเลยนะปึ๊บ base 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 ฮึบ base เป็นกองแล้วตอนนี้ base นี่ต้องหาโหลมาใส่แล้ว อ่ะ stopper นะฮะฟาเบียนสกี้ Warrior นะครับผมคริสเตียนโรเมโรได้อีกหนึ่งลายเซ็นว่ะเออว่ะเหมือนจะมีทุกซองเลยป่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าในกล่องเนี้ยมันจะมีทุกซองเลยหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันอีวานเปริซิสครับของสเปอร์นี่การลายเซ็นอ้าวแล้วได้นี่ฮะเป็น Black Ace โอ้โหซ้ำว่ะมีแล้วเพิ่งเปิดได้ในคลิปก่อนเลยนะฮะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ Black Ace Edition นะครับผมมันจะออกด้านๆนูนๆนิดนึงนะฮะโอ้ซ้ำว่ะไปซองต่อไป เปิดมาจะรู้เลยเป็น Chrome มี Chrome Elite หรือเปล่าไม่มี มีการ์ด rare ทุกซองเลยเนี่ยทุกคนซื้อมาเปิดสักเล่นๆสักซองหนึ่งก็ได้แล้วผมว่านะ คิดว่านะอ่าเอาคัส base ออกไป เป็นกองเป็นปึ้งเลยตรงนี้ base Enforcer นะครับผมเดอะปาวไตเลอร์นะครับผมสมิธโล Next Gen นะครับไทเลอร์ครับโอ้อันนี้ไม่มี Heritage Card อันนี้ไม่มีไม่มีลายเซ็นนะครับไม่ได้มีทุกซองไม่ได้มีทุกซองแต่ Heritage นี่ก็แบบสวยนะคริสมอลลิงครับ Defender Heritage นะครับผมโอเคเก็บไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวไปแยกอีกทีนึงอันนี้ก็หายากเหมือนกัน ในคู่มือมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเออการ์ดประเภทไหนเนี่ยโอกาสออกหนึ่งในเท่าไหร่ของแพ็คนะครับตัวซองต่อมาผมไม่นับนะนับไม่จำไม่ได้แล้วฮึบแยกไปพื้นหลังมันอาจจะไม่ชัด โอ้ยมันจะมีแล้วอ่ะแมตช์วินเตอร์นะครับผมของวินิซิอุสวินิซิอุสจูเนียร์ stopper นะครับผมมาร์คเดเทสเซเกนนี่ลายเซ็นไม่ซ้ำโอเคเตโอเอเนเดสครับเตโอหนึ่งลายเซ็นอีกหนึ่งลายเซ็นแล้วก็เป็นทอเกนอาซานะครับผมน้องชายของเอเดนอาซาหนึ่งคนโอเคไปฮะซองต่อไปชึบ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 อืมเป็นปึกไปเลยทีเดียวเชียว Warrior ครับผมนิคลาสซูเล่ Enforcer แม็กทูมิเนอ้าวได้ legend เพิ่มอีกหนึ่งใบเฟอร์นันโดตอเรสโอเคเดี๋ยวค่อยไป checklist ทีหลังผมจำได้ว่าอันไหนมีแล้วไม่มีแล้วถ้าเป็นการ์ดที่มันมีไม่หายากๆอันนี้เพิ่งมีนะครับตอเรสครับมาแล้วแล้วก็อันนี้หนึ่งร้อย ขับนะครับผมเลรอยซาเน่สองต่อไป Chrome Elite เพิ่งได้อันเดียวนะครับเพิ่งได้อีกซองเดียวเพิ่งได้การ์ดเดียวเองตัว base ชึบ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 เป็นปึกเลย base ไตเลอร์นะครับผมเป็นแบร์นาโดซินวาแมสวินเตอร์นะครับโมเมดซาร่านี่ได้อีกหนึ่งลายเซ็นนะครับมิเกลโอลาซาบาวโอยาซาบาวโอเคไม่ซ้ำที่เปิดมาไม่ซ้ำเลยนะฮะลายเซ็นอันนี้ก็จะเป็น Heritage นะครับผมเป็นเอมิลฟอสเบิร์กนะครับเดนมาร์ก อยากได้ตำนานเพิ่มอ่ะ อยากได้ตำนานเพิ่มให้ครบตำนานมีเก้าเท่านั้นเองนะครับปึ๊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 บ stopper นะครับผมตีโบกูตัว Warrior นะฮะคิมเพมเบ้อ่ะ next gen ของ พี เอส วี ฮะดีแคนไลซ์ครับกัปตันนะการ์ดกัปตันสวยดิวิบวับวิบวับสวยโอเค ต่อไปไม่มีลายเซ็นนะไม่ได้มีลายเซ็นทุกใบนะครับแต่การ์ด die cut ที่เป็นแบบไม่ใช่สี่เหลี่ยมเพิ่งได้มาอันเดียวซ้อนซ้อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัว standard อยู่ข้างบนนะครับเมสซี่ครับแมสวินเตอร์ stopper ฮะโคเบลอ่าได้อีกหนึ่งลายเซ็นไม่ซ้ำเลยเว้ยลายเซ็นผมไม่ซ้ำเลยอันซูฟาติฮะได้อีกหนึ่งลายเซ็นสวยไหมเออปึ๊บอันนี้เป็นหนึ่งร้อยขับนะครับคันเซโลโอเคครึ่งทางแล้วครับซองที่สิบสองนี่ครึ่งทางนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่ซองในหนึ่งกล่องนะครับ ปึ๊บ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 เป็นการ์ดที่จับต้องได้แบบนี้แล้วเก็บรักษาได้ยาวๆนะเขามีซองมาให้หรือใส่ไม่พอก็หาซื้อกล่องหาซื้อ sleeve มาใส่ stopper Warrior คากาเบียลยานโอบักเมื่อกี้นี้อ่าแล้วเขากาเบียลไหนอ่ะอาร์เซนอลมีทั้งสามกาเบียล กาเบรียลมากันเยสไม่ก็กาเบรียลมามาตินี่กับกาเบรียลมาติเลนี่ก็อ่ะโอเค next gen อีกหนึ่งใบยูเรียนบันครับผม อันนี้ก็เป็น heritage card สวยเหลือเกินวิบวับเล่นกับแสงไฟนะอ่ะโอเคไม่มีลายเซ็นครับ <coughs> ต่อไปฮะสองที่สิบสาม ไม่ได้มีลายเซ็นทุกใบนะ แต่ Chrome Edit นี่ผมเพิ่งได้ใบเดียวนะ die-cut die-cut ได้อันเดียวเลย โชว์ตรงนี้ก่อน โชว์ die-cut ได้ใบเดียว โอเคปึ๊บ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 อ่า Enforcer นะครับมาเช็คสไตเลอร์ลายเซ็นอีกหนึ่งครับ แล้วไม่ซ้ำกันเลยนะลายเซ็นอ่ะแจ็คกิลิสอาจจะเป็นเพราะว่ากล่องเดียวกันหรือเปล่าหรือไม่ซ้ำหรือยังไงไม่รู้เหมือนกัน สวยวันฮันเดดขับนะครับไบรัตติโอเค ได้ลายเซ็นอีกเพียบเลย แต่ตำนานได้เพิ่มมาอันเดียวครับ การลายเซ็นมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ใบนะครับ ให้สะสมอันนี้ผมได้มาไม่รู้กี่ใบแล้วตัว base เก็บไว้ก่อน ตัว base นี่เป็นปึกเป็นปึ้งเลยตอนนี้แมชวินเตอร์นะครับผมส่วนกิสมันเบเกอร์อลิซอนเบเกอร์ครับ next gen ของไลซิกนะครับ แล้วก็ได้ Heritage มาอีกหนึ่ง Heritage นี่ก็ Heritage นี่ก็ rare เหมือนกันนะ สวยไหม มันมีแบบว่าเป็น border ด้วยนะครับ เป็นขอบที่รูปนักเตะสวยเลย โอเค ไปต่อ อยากได้นี้อีกใบหนึ่งอะอยากได้อีกสักใบหนึ่งก็ยังดี ต่อต่อฮึบวอริเออร์คิมมิกเอนฟอร์เซอร์แฟรงเคสซี่อ้าวได้ legend เพิ่มอีกหนึ่งใบคันโตน่าผมมียังวะคันโตน่าเหมือนจะ เดี๋ยวดูในอัลบั้มแป๊บ เฮ้ยคันโตน่ายังไม่มี โอเค ได้ตอเลสกับคันโตน่ามานะครับ แสดงว่าผมเหลืออีกแค่ สาม ใบเท่านั้นสำหรับตำนานเหลือแค่ สาม คนเท่านั้นนะครับผมอ่าหนูจูดหนูจูดแวบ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 หนูจูดหนูจูดเออตำนานผมเหลือแค่ สามนะฮะเดี๋ยวไป checklist อีกทีหนึ่งทีเดียว ป้าบ Enforcer ไตเลอร์ จาฟิลิก จาวิสฮึบ โอ้โห เซจิโรเบตูแวบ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 ไม่มีลายเซ็นครับ อันนี้ไม่มีลายเซ็น สุ่มดีกว่า สุ่มดีกว่าปึ๊บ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 คุณดูการ์ด base ที่ผมได้ดิเป็นปึกเกิน <laughs> เออ ไปหากล่องใส่ดีๆ แฮร์รี่เคน แมตช์วินเตอร์ ผมชอบตำนาน ผมเอาตำนานมาโชว์ตรงนี้ผู้ลายเซ็นสวยมาก Black Ace ก็ได้เพิ่มมาใบเดียวเลวันดอฟสกี้นะครับ แล้วก็เป็นใบซ้ำซะด้วย stopper ครับอีเดซัน ฟาบิโอ มิเนติมิเนติ next gen นะครับของยูเวนตุส แล้วก็ได้ Heritage มาอีกหนึ่งใบนะครับ อังเกลคอเรียโอเคตำนานเหลืออีกสามใบครับ สีขาวแยกไป Enforcer นะครับ มาโกเอ้ย เหมือนจะซ้ำลูก้าโมดิสไตเลอร์อ่าได้ลายเซ็นเพิ่มอีกหนึ่งใบครับผมนาเวียเฟอร์กี้ครับ ก็ไม่ซ้ำในการลายเซ็นเพิ่มอีกหนึ่งใบนะลายเซ็นมี ยี่สิบเจ็ด ใบนะฮะให้สะสมนะครับ แล้วก็ได้การ์ดดำนะครับผมเป็นดอทมุนนะเนี่ยเห็นแวบๆแล้วการ์ดดำดอทมุน Black Ace Edition นะครับ ดูซิว่าจะเป็นใครฮึบหนูจูดหนูจูดอ้าวหนูจูดมาแล้วไอตัว Black Ace นี่ก็มีแค่เก้าใบนะฮะมีเก้าใบผมจะมีประมาณ สามสี่ ใบแล้วนะก็เพิ่งครึ่งทางนะครับผมอ่าหนูจูดมาแล้วหนึ่งอ่าโอเค อ่าทุกคนดูตรงนี้นะ Black Ace นะครับ มีแค่ เก้า ใบ Black Ace มี เก้า ใบนะครับ ตอนนี้ผมมีเปดี้เมสซี่เลวันดอฟสกี้เบลลิงแฮมนะครับ ก็เหลืออีก หนึ่งชาวฟิลิกส์นะครับ โมเมซาร่าอ่าฮาแลนด์เดอะบอยเหลืออีกห้าใบเหลืออีกห้าใบนะครับ ส่วนที่ผมแบบโฟกัสเลยนะก็คือนี่ Legend Card นะครับครับ ก็มีทั้งหมด เก้า ใบนะครับ ผมมีไปแล้ว หก มีไปแล้ว หก เหลืออีก สาม นะครับ ชาบี้อลองโซที่ยังขาดอยู่นะแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ แล้วก็พอลแกสคอยเหลือ สาม ใบนี้ หวังว่า ที่เหลือนี้นะฮะเหลือกี่ซองเนี่ยห้าหกซองเนี่ยจะได้เพิ่มหน่อยนะฮะการ์ดที่ผมอยากได้นะ Black Ace กับตัว Legend โดยเฉพาะตัว Legend Card เนี่ยอันนี้ด้วยก็เหมือนกันอยากได้เพิ่มมีใบเดียวเอง Styler ครับผมลุยส์ดีอาร์ตแมสวินเทอร์มาเลนดอนเยลมาเลน Next Gen ปุ๊บวันฮันเดดขับแบรนโดครับไม่มีลายเซ็นเพิ่มไม่มีตำนานเพิ่มไม่มี Black Ace เพิ่มไม่มีโคม Elite ไม่มี Elite Cut die-cut เพิ่มไม่มีไม่มีว่ะ die-cut ก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีอ่ะ stopper ครับอิลิกไดเยอร์วอริเออร์ครับผมเค้กเดลสันดอลสันดอลสันอ้าวปีโลปีโลซ้ำว่ะตำนานครับแต่ซ้ำใครมีเอามาแลกได้นะฮะแฟรงค์แลมพาร์ดผมขาด <laughs> พอแกสคอยแฟรงค์แลมพาร์ดชาบี้ลองโซ่ขาดสามตัวตัวนี้เอออันนี้ก็ได้มาเป็น Heritage อีกหนึ่งนะครับผมเป็นเซอร์จิโอกอนซาเลสป่ะโอเคเหลือแค่สี่ซองครับ die-cut ไม่มี die-cut ไม่มีปลายตัว base Enforcer ครับผมเอ้ยวอริเออร์นะครับผมลาเฟลวารานการ์ดพวกนี้ก็สวยนะมันวิบแวบวิบแวบหมดเลย Enforcer นะฮะกอเลสกาอ่าได้ลายเซ็นอีกหนึ่งฮะเป็นเตียโก้คันทาร่าครับได้การ์ดลายเซ็นเพิ่มอีกหนึ่งแต่การ์ดลายเซ็นที่แน่ๆคือในหนึ่งกล่องนี้ผมไม่ซ้ำเลยนะฮะเตียโก้คันทาร่านะครับแล้วก็เป็นดานิเอลคาวคาวสวยไหมแวบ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 เล่นกับแสงเหลือแค่สามซองครับอยากได้โปร Elite หรือว่า die-cut เนี่ยอีกสักใบหนึ่งไม่มีว่า มาแต่ซองแรกๆแล้วเงียบไปเลย base โอ้ยซ้ำวีนิมาอีกแล้วครับซ้ำแมชวินเดอร์ตัปเปอร์แทสเกนก็ซ้ำอ่ากาเบรียลมาติเนลลี่ครับกาเบรียลมาติเนลลี่ ไม่ซ้ำนะครับการ์ดลายเซ็นมี ยี่สิบเจ็ด แบบนี่น่าจะได้มาประมาณสัก สิบ กว่าแบบแล้วใน หนึ่ง กล่องนะแล้วก็เป็น Heritage Card นะครับผมเรียนคูเลเซฟสกี้นะครับเหลือแค่สองซองครับสองซองเท่านั้น โอ้โหไม่มี die-cut เพิ่มแล้วว่ะมี die-cut เพิ่มตำนานจะมีเพิ่มป่ะตำนานขาดสามตัวที่บอกนะครับยูแลนบันอีกแล้วเป็นสไตเลอร์เอาไดโรนัลโดครับแมสวินเตอร์คริสเตียโนโรนัลโดซึบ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 สวยสวยใส่ sleeve สวยใส่ซองสวยเลย next gen นะครับผมเบเดชิลซองสุดท้ายแล้วซองสุดท้ายแล้วนะจ๊ะลองสัมผัสดิมี die-cut ป่ะไม่มีฮะเหมือนจะไม่มีไม่มีโอ้ยได้ใบคัดใบเดียวเองแต่ก็ดีที่ได้มาดีกว่าไม่ได้เลยเนี่ยดีกว่าไม่ได้เลยฮะ base base กองเป็นภูเขาแล้ว base เบนไวท์ครับผม stopper Warrior โจเซ่มาเรียกิเมเนสเยเลมี่ครับ next gen แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับผมเป็นวิลลี่โอบานของไลซิกโอเคผลประกอบการนะครับผมก็ได้ตัว base เนี่ย base card หรือการ์ดธรรมดาเนี่ยมาหนึ่งภูเขานะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นพวก Heritage Card บ้างอะไรบ้างนะครับผมพวก หนึ่งร้อย Club บ้างอะไรบ้างนะครับผมก็เยอะเหมือนกันแต่ผมไปแยกอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเป็นแบบไฟฟอยอ่ะเห็นไหมไฟฟอยอ่ะอันนี้ก็เยอะนะครับเดี๋ยวไปแยกทีนึงนะครับพวก Heritage มันก็ rare เหมือนกันนะหายากเหมือนกันแต่ผมรวมๆไว้ก่อนอยากได้มากๆก็คือการ์ดลายเซ็นนะครับการ์ดลายเซ็นแล้วก็การ์ดตำนานแล้วก็โปร Elite นี่การ์ดลายเซ็นนะฮะคือถ้าที่ผมสังเกตคือเราซื้อถ้าซื้อแบบหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะไม่ไม่ซ้ำเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะไม่ซ้ำทุกกล่องหรือเปล่านะการ์ดลายเซ็นไม่ซ้ำเลยนะได้กี่ใบหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้หนึ่งทีมพอดีเลยนะสิบเอ็ดใบฮะการ์ดลายเซ็นสิบเอ็ดใบหนึ่งทีมพอดีนะครับผมไม่ไม่ซ้ำเลยนะครับผมส่วน Black Ace Edition นะครับผมก็จะเป็น จูดเบลลิงแฮมกับเลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้นี่มีแล้วนะครับซ้ำจูดนี่คือเพิ่งได้นะครับข้างหลังก็จะมีบอกสถิติด้วยนะครับสำหรับการ์ด Black Edge นี่จะออกด้านๆหน่อยผิวสัมผัสด้านๆหน่อยนะครับส่วนตำนานได้เพิ่มมาสามใบนะครับผมก็มีซ้ำหนึ่งใบปีโลปีโลมีแล้วที่ได้มาเพิ่มก็คือเฟอร์นันโดตอเรสนะครับผมกับอิลิกคันโตนาสองใบนี้นะครับผมตำนานมีให้สะสมแค่เก้าใบนะครับแล้วก็ได้โปร Elite นะครับหรือว่า die-cut มาหนึ่งใบนะครับผมเป็นเฟเดริโกบาเบเดการ์ด Match Attax นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับผมใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำนะครับ Asia Book นะฮะ บี ทู เอส นะครับหรือว่าร้านนายอินก็ได้นะครับเดินเข้าไปก็ผมเห็นอยู่ในหน้าเคาน์เตอร์เลยนะไม่รู้ว่าเหมือนกันทุกทุกสาขาหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ของร้าน Kiss and Kiss ก็ได้นะครับผมที่ LAZADA SHOPEE ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับหรือเข้าไปที่เว็บ Kiss and Kiss and Kai ก็ได้นะครับผม kiss and kai dot com ก็ได้นะครับแปะลิงก์ไว้ให้นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดในเพจก็ได้นะครับผมมีตั้งกลุ่มอะไรกันด้วยนะครับแบบแลกการ์ดคุณมีอันนู้นมีอะไรเงี้ยก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับผมของคนดูบอลคนเล่นเกมบอลนะครับเราสะสมการ์ดในเกมแล้วเรามาสะสมในการ์ดแบบของจริงๆสัมผัสได้แบบนี้นะแล้วก็ใส่ sleeve ใส่ซองอะไรมันสวยงาม นะผมว่าสายสะสมน่าจะชอบนะครับผม
Seen a lot of change,
ก็ประมาณนี้นะครับ
been through a lot of pain.
ผมโอเคนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าก็อาจจะมา เปิดต่อนะ
Some things are not the same
เดี๋ยวมาดูว่าจะมีแบบไหนเพิ่ม เติมอีกหรือเปล่า
as they were a year ago.
นะครับอันนี้เดี๋ยวขอไปจัดระเบียบก่อนนะฮะค่อนข้างที่ จะเยอะเหลือเกินนะฮะหลายประเภทเหลือเกินนะครับผม
But all will be okay.
ได้ที่ตั้งใจมาแต่
I move on each and every day.
ก็ยังไม่ครบนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มี ประมาณนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้
The past is where it stays,
ผมด้วยนะครับ
way back a year ago.
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time.